นี่ก็เป็นของที่สั่งมานะครับ ชิ้นแรกเริ่มจากชิ้นเล็กเลย อันนี้เป็น ผ้า ยางหรือผ้าร่มเนี่ยครับ เอาไว้สำหรับรองแอร์มาเปิดกันเลย เปิดกันเลย อันนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ชิ้น เปิดกันเลยครับ ไม่รีรอครับ ผมสั่งสีโคมไปครับ นี่ตรงปกครับ นี่จำได้ สีโคม มากางให้ดูเลยสำหรับรองล้างแอร์ เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวการล้างแอร์ด้วย ผ้าแบบนี้ นี่ผ้าร่ม อันนี้จะเป็น รองแล้วก็เวลามีแอร์ข้างบนแล้วก็จะแขวน ไว้ล้างอย่างนี้ปั๊บ แอร์จะอยู่ข้างบนอย่างนี้แขวนแล้วก็รัดแล้วก็ ล้างแอร์แล้วก็หยดลงมา นี่ครับตรงปกครับ เป็นเนื้อผ้าดีนะเนื้อผ้าดีอยู่ เนื้อผ้าโอเค อันนี้ราคาไม่กี่บาทครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิป พ่อบ้านล้างแอร์ อันนี้ได้แล้วหนึ่ง ชิ้นต่อไป ได้ไปชิ้นหนึ่ง ผ้ารองน้ำล้างแอร์อันนี้ชิ้นนี้ เป็นอะไรไม่รู้ครับเราต้องมาดู <laughs> สั่งอะไรไว้เยอะแยะเลย โอ้ มันคืออะไร อ๋อมันเป็นตัวขัดสีรถยนต์ นี่ครับ นี่คือตัวขัดสีรถยนต์ โอเชอร์ อันนี้เห็นรีวิว พอถ้าเรา search นะ ถ้าเรา search ว่า เครื่องขัดสีรถยนต์มันจะขึ้นมาตัวนี้เลยผมก็เลยสั่งตัวนี้มานี่ มีอะไรบ้าง นี่ หนึ่งเครื่อง สอง ตัว แผ่นตัวนี้นี่ไว้สำหรับ ยึดแล้วก็ใส่กับตัวขัดก็คือฟองน้ำ หนึ่งสอง สาม สี่ชิ้นห้ากับ ใบขัดขนแกะครับ เป็นผ้าตัวนี้ ผ้าแล้วก็เป็น ประแจสำหรับขัน ประแจสำหรับขัน ตัวถอดฟองน้ำนะครับพอขันเข้าไปมันก็จะแน่นเราก็ต้องใช้ประแจตัวนี้ในการถอด แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไร มีคู่มือ โพลิเชอร์ มีแค่นี้ นี่ตัวขัด เขารีวิวบอกว่าอันนี้มันเข้ากับสรีระของเรา แล้วก็ มีการมีล็อกได้อะไรอย่างนี้ล็อกได้ เดี๋ยวรีวิวให้ดู เสียงมันจะดังแค่ไหน หรือว่ามันจะขัดดีแค่ไหน ได้มา1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น 7กับตัวนี้ มือจับ มือจับ มือจับฝั่งขวานะ ปกติผมจะขัดมือซ้าย อ๋อ มันใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ซ้ายขวา ได้เลยนี่ ขวาก็มี เดี๋ยวรีวิวละเอียดอีกทีนึงครับ อันนี้เราแค่เกาะแกะดูเฉย เนี่ย เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อน เพราะมันเป็นของใช้ไฟฟ้าถ้าแกะปั๊บก็ต้องลอง เดี๋ยวเรามา ลองกันเลย ถ้าของมันทนจริงอยู่ผมไม่ได้ <laughs> ผมใช้ของนี่แบบ ถ้าไม่ทนจริง ไม่ต้องอยู่ เสียงมันตึกอะ อันนี้เป็นตัวแขวน อันนี้เป็นตัวปรับได้ อ๋อ ปรับได้ ปรับได้ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู เนี่ย ลองตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้เป็นแป้นเฉยๆ แต่ว่า ของเล่นใหม่ แขวนตัวนี้ดู สายมาแค่นี้นะ ประมาณเมตรเดียวเอง สาย ความปล่อยให้มาเมตรเดียวเอง ลองขัด โอเค ของเล่นใหม่ สองสามกระป๋องฟองน้ำ ต่อไปอันนี้ไม่รู้เป็นอะไร มาแกะดูครับ เปิด อันนี้เป็น โอ้ นี่ ตัวนี้ ที่สั่งของมานี่ผมอยากเจอตัวนี้มากเลยนี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่คือตัวเป่าลมแบบพลังเทอร์โบมาก ผมดูประมาณเกือบ ครึ่งวัน กว่าจะซื้อตัวนี้มา กว่าจะตัดสินใจซื้อตัวนี้มา นี่ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมเป็นคนเลือกเองเลย 20อันนี้คือ20เซลล์นี่ครับแบตเตอรี่20เซลล์มันจะมี10 15แล้วก็20เซลล์นี่คือตัวท็อปแล้วนี่ มาใส่กันเลย อันนี้เป็นตัว ใจภูตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ นี่เป็นตัวท็อปเลย ถ้าเป็นตัวธรรมดาเขาจะมีแถบสีดำ เนี่ยแถบสีดำอย่างนี้ไม่มีก็จะเป็นแบบโลนๆแบบว่าใจปูเฉยใจปูแล้วก็เป็นโลนแบบว่า สีแดงหมดเลยอันนี้เป็นตัวท็อปเลยนี่เจอกับแบตเตอรี่นี่ มีพลังเทอร์โบมาก โอ้โห โคตรแรงโคตรแรงอันนี้ถูกใจผมมากเลยผมอยากได้ตัวนี้มากเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้แรงจริง เนี่ย โอ้โหนี่แรงจริงดูของก่อน <laughs> ของเล่นใหม่ อันนี้คือพัดลมล้างแอร์ นี่ดูของก่อน แบตเตอรี่นี่ใช้งานได้นานเลย เอ๊ะใจปูของแท้ของแท้เลยผมดูมาหลายเจ้าแล้วอันนี้ผมภูมิใจมาก ผมเลือกแล้วเลือกอีกเลยนี่ โอ้แรงแรงจริง <laughs> อันนี้ผ้าขนหนูนะนี่ผ้าขนหนู <laughs> แรงจริงครับ นี่ จริงเลยนี่ ใจปูเลยนี่ เห็นรีวิวมาแบบโอ้โห แต่ว่ากระพือ นี่เราหลีได้ เป็นแบตเตอรี่บัลเล็ต โอ้แรงครับ โอเค อันนี้ของจริง ซื้อแล้วเพิ่มเงินอีกไม่กี่ร้อยนี่ได้ของดีเลยนี่ ของจริงเลยนี่ของจริงอันนี้ภูมิใจนำเสนอนี่ อ่ะเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายที่เซลล์นี่ใช้ไปเลยนี่แบตเตอรี่เหลือเฟืออันนี้มันใช้เดียวแบตเตอรี่แบบล็อตเดียวกันกับมาจิต้านี่อันนี้กัน ตัวนี้ครับ อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะเป็น ไอ้ ปืน ฉีดที่แบบว่า ปืนฉีดน้ำล้างรถแบบพกพามั้งเนี่ยตัวนี้นั่นนี่ นี่มาแล้วกล่องสวยหรูเลยเนี่ยโอ้โหมาแล้ว นี่ นี่แบตเตอรี่ อ๋อทำไมได้ก้อนเดียว อ๋อตัวนี้น่าจะได้อีกก้อนหนึ่ง นี่เราเป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้ 199มาดูกันเลย นี่ <laughs> ของเล่น <laughs> อันนี้ภูมิใจมากเลยผู้ชายอย่างเรานี่มันก็ต้องแบบนี้ดีกว่า นี่มาแล้วมาแล้วของผม ให้มาเป็นสายยาง สายยางอะไรต่อกับอะไรยังไม่รู้ นี่ครับมาแล้วของเล่นใหม่ อุปกรณ์เยอะแยะเลย แบตเตอรี่2ก้อนนะอันนี้ก็99โวลต์เนี่ยนี่คือตัวท็อปเลยนะ ซื้อมาเนี่ยตัวท็อปเลย ใส่ตัว199ไปเลย เอ้ามีน้ำด้วยเฮ็ดเช่ <laughs> มีน้ำด้วยมีน้ำด้วยต้องไปลองยังไงต้องไปลองอยู่นู่น อันนี้เป็นตัวฉีดโฟมเนี่ย เอาไว้สำหรับล้างแอร์ตัวนี้ไว้สำหรับล้างแอร์ มีน้ำออกมาด้วย อ๋อนี่น่าจะผ่านการทดสอบแล้วนะมีน้ำมาด้วยเขาผ่านการทดสอบก่อนจะมาขายแล้วเนี่ย นี่ body เป็นอย่างนี้เลย ดร.บูด เดี๋ยวมาประกอบให้ดู แล้วตัวนี้จะเอาไปรีวิว มีตัวนี้ตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นตัวนี้ นี่ ประกอบครับ อันนี้มีไว้สำหรับอะไรอ๋อไว้สำหรับครอบ เป็นทองแดงนะนี่ เขาเป็นทองแดงดร.บูด อันนี้ก็ดูรีวิวแบบเขาไลฟ์สดขายนะนี่ ดูเหมือนจะไม่ balance เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ธรรมดาเดี๋ยวยัง แล้วก็จะมีตัวนี้ คู่มือ ของต้องทนจริงๆแบบผมใช้อ่ะถ้าของไหนไม่ทนนี่ผม ใช้แบบเดียวผมพอเลย นี่มาแล้ว รู้เลย เดี๋ยวคีบไปก่อนเราเป็นคนบ้านๆนะ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น ไว้สำหรับต่อสายเข้าตรงนี้นี่แล้วก็ไว้ดูดน้ำนี่ ต่อเข้าตรงนี้แต่มันจะต่อไงเดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้นะหัวก็มาสองอันก็คือสีขาวกับสี นี่แดง ความแตกต่างนะอันนี้ก็คือเฉียงไปอย่างนี้อันนี้ก็คือยิงตรง นี่ หัวแบบสองอย่าง อันนี้ตัวฉีดโฟม ตัวฉีดโฟมน่าจะต้องดูคู่มืออีกก่อน มันใช้ยังไงอ๋อน่าจะเป็นแบบนี้ตัวฉีดโฟมนี่อ๋อใช้แบบนี้ครับ แล้วก็ฉีดโฟมได้เลย แล้วก็เป็นตัวนี้สำหรับกรองน้ำ วางลงไป ไม่ทนจริงอยู่กับผมไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้น่าจะเสียบกับอย่างนี้เฉยเดี๋ยวไปลองในห้องน้ำอ่ะ สายยางก็ทั่วไปนะนิ่มๆอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะสั่งมาเท่าไหร่ มัน600กว่าบาท นี่เป็นแบบนี้ครับนี่ไง สีส้มนี่คือต้องต่อเข้าแบบนี้ นี่ ถ้าเป็นผู้ชายแบบเล่นเครื่องมือช่างแบบดูแป๊บเดียวมันก็จะรู้เหมือนผมนี่แหละ นี่ตัวนี้ก็ต้องต่อแบบนี้ก่อน แยงเข้า ยังให้มาแบบ นึกว่ามันจะเป็นแบบสายถักอะไรดีกว่านี้ก็ตามราคาครับ ซื้อมารีวิวอันไหนใช้ดีก็บอก อันไหนแบบเป็นยังไงก็เราก็บอกไปตามจริง เนี่ยสายยาง โอเค ได้แล้ว มาเดี๋ยวมาดู จะไปฉีดน้ำในห้องน้ำให้ดู ได้มาแล้ว ตัวนี้ ต่อกับตัวนี้ ปั๊บให้มาแค่สองหัว หัวยิงตรงกับหัวแฉกแค่นี้ แล้วไปลองหัวยิงตรงกับหัวแฉกมา ตามมา ตามมา ลองในห้องน้ำมาเลย เมตรประมาณ5 เมตรนะ มาลองตัวนี้เลยหัวยิงตรงนี่ นี่เป็นหัวแบบทองแดงเลย โอ้แรงอยู่ใช้ได้ แต่มองไม่เห็นนะ มันเร่งอะไรไม่ได้ ไม่ปุ่มเร่งปุ่มอะไรก็ตามนี่เลยไม่ปุ่มเร่งอะไร อันนี้เป็นหัวแฉก ล้างแอร์ได้ อันนี้ซื้อมาสำหรับล้างแอร์โอเคอยู่แบบพกพา ถ้าไปซื้อแบบปั๊มน้ำอันนี้ก็ราคา1,000 กว่าบาท อันนี้ราคาก็600กว่าบาท อันนี้จะยิงตรง โอ้แรง โอ้เห็นชัดนะเส้น แรงอยู่ประมาณ15 บาร์นะเขาบอก15 บาร์ แรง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  โอเคโอ้ย อันนี้ห้องเรามันกี่เมตรแต่ไม่ถึงเลย โอ้ไปอยู่ แรงแรงโอเคอันนี้ใช้ได้ นี่น่าซื้อครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไป ใช้งานจริง ไปใช้งานจริงแล้วถ่ายวิดีโออีกรอบนี่ครับเครื่องบู แล้วมาลองตัวนี้นี่ เดี๋ยวนี้คู่กันใช่ไหมอันนี้จะเป่าลมไหม เป่าลม โอ้ ยอด ของเล่นครับของเล่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปรีวิวจริงให้ดู โอเคเดี๋ยวไปใช้งานจริง